อุปฺปนฺนติกะ ปฐมบท อุปปันนาธัมมา สภาวธรรมทั้งหลายที่กำลังถึงซึ่งขณะทั้งสามมีอยู่ องค์ธรรมได้แก่ จิต 89 เจตสิก 52 รูป 28 ที่กำลังเกิดขึ้นปรากฏอยู่ ทุติยบท อนุปปันนาธัมมา สภาวธรรมทั้งหลายที่ไม่ใช่ถึงแล้ว และกำลังถึงซึ่งขณะทั้งสามมีอยู่ องค์ธรรมได้แก่ อกุศลจิต 12 กุศลจิต 21 กิริยาจิต 20 เจตสิก 52 จิตตชรูป 17 อุตุชรูป 15 อาหารชรูป 14 ที่จะเกิด ตติยบท อุปปาทิโนธัมมา สภาวธรรมทั้งหลายที่จะเกิดโดยแน่นอน เพราะมีเหตุที่สำเร็จแล้วมีอยู่ องค์ธรรมได้แก่ วิปากจิต 36 เจตสิก 38 กัมมชรูป 20 ที่จะเกิด ในอุปปาทินนติกะนั้น เหตุผลที่พระนิพพานเป็นติกวิมุตตินั้น เพราะพระนิพพานเป็นกาลวิมุตติ คือพ้นจากกาลทั้งสาม หมายความว่า สภาพของพระนิพพานนี้กำลังเกิดก็ไม่ใช่ จะเกิดก็ไม่ใช่ เกิดแล้วก็ไม่ใช่ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะสภาพของพระนิพพานนั้นก็คือ ความดับแห่งจิต เจตสิก รูป ของผู้ใดผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นการดับครั้งสุดท้ายไม่เกิดอีกต่อไปนั่นเอง นี้แหละชื่อว่าพระนิพพาน ดังที่พระพุทธองค์ทรงแสดงว่า นิพพานัง นะวัตตัพพัง อุปปันนันติปิ อนุปปันนันติปิ อุปปาทีติปิ สภาพของพระนิพพานนั้น กล่าวไม่ได้ว่ากำลังเกิด จะเกิด หรือเกิดแล้ว